ชาวอเมริกันกำลังรอเพื่อที่จะรับวัคซีนป้องกันฝีดาษค่ะ ชาวอเมริกันจำนวนมากต่อแถวรอฉีดวัคซีนฝีดาษที่คลินิกตามโครงการ Test Positive Aware Network องค์กรไม่แสวงหาผลกำไรในนครชิคาโก รัฐอิลลินอยส์หลังจากองค์การอนามัยโลกประกาศให้ฝีดาษลิงเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นการยกระดับเตือนภัยขั้นสูงสุด เจ้าหน้าที่ขององค์กรเปิดเผยว่าปัญหาหลักที่พบในขณะนี้คือมีวัคซีนไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนทำให้บางคนไม่ได้ฉีดวัคซีน และมีการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้รับวัคซีนอย่างที่ควรจะเป็น วาฬหลังค่อมโผล่เหนือผิวน้ำและกระแทกใส่เรือที่มีความยาว 5.7 เมตรในเมืองพลีมัธ รัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยอ้างพนักงานคุมเรือว่าไม่มีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ ขณะที่นายท่าแนะนำให้ผู้ขับเรืออยู่ห่างจากวาฬหลังค่อมประมาณ 91 เมตร เพื่อความปลอดภัย คลิปวิดีโอแสดงให้เห็นพายุทรายขนาดมหึมาที่พัดปกคลุมพื้นที่ในมณฑลชิงไห่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนและเคลื่อนตัวเข้าไปเรื่อยๆท่ามกลางความตื่นตระหนกของนักท่องเที่ยวที่ขับรถหนีออกจากบริเวณนั้น สถานีโทรทัศน์ CCTV ของรัฐบาลจีนเปิดเผยว่าพายุทรายก่อตัวขึ้นในภูมิภาคไห่ซีทางตะวันตกของมณฑลก่อนเคลื่อนตัวปกคลุมพื้นที่ทางทิศตะวันออก บางจุดมีความเร็วลมสูงถึง 54 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่งผลให้ทัศนวิสัยย่ำแย่